นักชกมุมน้ำเงินครับมหาสิงห์สิทธิ์ชาญสิงห์ คู่นี้ก็กำหนดการชก4ยกเช่นกันครับ พิกัด 72 กิโลกรัมนะครับและนักชก ที่จะมาเป็นคู่ต่อสู้ของมหาสิงห์สิทธิ์ชาญสิงห์นะครับ มุมแดงครับ ไมเคิลสาสกุลจากสหรัฐอเมริกา
มาแล้วครับ
โอ้โห รูปร่างสูงใหญ่เลยครับแม่
สนุกแน่นอนครับคิดว่าคู่นี้
โอ้โหรูปร่างสูงใหญ่เลยครับทางด้านของไมเคิลสาสกุลนะครับ กำหนดการชก4ยกเช่นกันครับ ยกที่ 1โอ้โห
ที่หนึ่ง ไมเคิลนี่กาดซ้ายเดินเข้าหาครับไมเคิลโอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
เดิน โอ้ย
บล็อกอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ล้วงอุ้ย
โอ้โห บวกเลยครับ
ไมเคิลดุมากครับ
มหาชิงก็รอบวกเหมือนกันครับโอ้โหคนนี้มันแน่นอนครับ
โอ้โห
ไมเคิลไม่รอจังหวะครับมวยซ้ายกับขวาเลยครับ
โอ้ย
โอ้จิ้มซ้ายตรงๆโอ้ยซ้ายตรงๆโอ้ย
โอ้ยขวาตรงแม่นเหลือเกินครับโอ้
ซ้ายโอ้ยซ้ายตรง โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ยโดนฮุกขวาเข้าไปแล้วครับมหาสิงห์
โอ้โห
โดนฮุกขวาของไมเคิลเข้าไปครับล่วงครับการนับครับ5 6 7
นับ8ยังไงครับ
8
ยังสู้ครับ
สู้ต่อครับเอาครับไมเคิลจะปล่อยโอกาสไหมครับไม่ปล่อยโอกาสครับเดินครับไม่ปล่อยโอ้กาสครับ
โอ้โห ไม่ขึ้นไม่ปล่อยโอ ยไม่ไหวครับไม่ไหว
กรรมการจับ TKO ในยกที่1ครับ ไมเคิลสาสกุลจากอเมริกาครับชนะน็อก ยกที่1นะครับ
ครับมหาสิงห์สิทธิ์ชาญสิงห์สู้ไม่ไหวครับแม่
โดนครับ
รับไปเต็มๆครับ แม่ไมเคิลดุดันกว่าเยอะครับ ออกหมัด ได้แข็งแรงนะครับน้ำหนักดีด้วย
คู่ต่อไปจะชกโชว์เลยป่ะ
โอ้โห
คู่ต่อไปชกโชว์ เพชรโกศลกับน็อกเอาท์ ใช่ป่ะ ยังไม่ใส่นวม
กรรมการครับก็แน่นอนครับชูมือให้
ผลการตัดสินนะครับ ไมเคิลสาสกุลนะครับนักชกจากอเมริกาครับชนะน็อกในยกที่1นะครับ
ไมเคิลสาสกุลครับ โอ้โห
มหาสิงห์สิทธิชาสิงห์
ใช้เวลาไม่ถึง1 นาทีนะครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไม่มีโอกาสให้หายใจ
คู่นี้ไม่มีเซียนมวยขึ้นเวทีนะฮะ